สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการคุยทุกเรื่องเรื่องออแพร์นะคะ ที่จะมีพี่แอมและพี่รัฐนะคะ คอยมาให้ข้อมูลน้องๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น คอยติดตามชมกันนะคะ พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ในสัปดาห์ก่อนนะคะ เรามีคุยกันทิ้งไว้นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางออกนอกประเทศของน้องๆออแพร์นะคะ แต่ก็ยังมีหลายคนนะคะที่มีข้อสงสัยว่าประเทศไหนสามารถเดินทางได้ ประเทศไหนยังปิดประเทศอยู่ยังเข้าประเทศไม่ได้ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่รัฐจะมาเฉลยให้เราฟังค่ะ เชิญพี่รัฐเลยค่ะ
ยินดีค่ะพี่แอมจริงๆตอนณตอนนี้เลยนะคะประเทศเดียวที่เราจะเดินทางเข้าประเทศเขายังไม่ได้ก็คือประเทศออสเตรเลียค่ะอ่าส่วนประเทศที่เหลือทั้ง America และยุโรปห้าประเทศที่ทาง ThaiAupair ดำเนินการเรื่องโครงการ Aupair จะสามารถเดินทางเข้าประเทศได้แล้วนะคะอ่าจะมีแค่บางประเทศที่อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่นะคะสำหรับน้องๆที่ match กับ host family ก็ดูเงื่อนไขพิเศษต่างๆดังนี้นะคะแล้วเมื่อทำเรื่องขอวีซ่าหลังจากที่วีซ่า grant เรียบร้อยก็จะสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เลยค่ะ
ดังนั้นหมายความว่าประเทศสหรัฐ America คือประเทศที่มีเงื่อนไขพิเศษนี้อยู่ใช่ไหมคะ
จริงๆเป็น America ที่เดียวค่ะพี่แอมที่ host family เฉพาะในกลุ่มพิเศษที่เรียกว่า เอ็น ไอ อี นะคะย่อมาจาก National Interest Exemption จะเป็นกลุ่มนี้ที่จะสามารถทำเรื่องขออนุมัติจากรัฐบาลนะคะเพื่อให้ Aupair สามารถเข้าไปยื่นขอวีซ่าและเดินทางได้ภายในปี สองพันยี่สิบ นี้ค่ะ
ค่ะ งั้นขอสรุปนะคะ ประเทศที่มีเงื่อนไขพิเศษสำหรับ Aupair ที่จะเข้าประเทศก็คือประเทศสหรัฐ America นะคะ ก็คือจะต้องเป็น host ที่อยู่ในกลุ่ม เอ็น ไอ อี ค่ะ สำหรับประเทศยุโรป ห้า ประเทศณตอนนี้สามารถเดินทางเข้าประเทศได้แล้ว และประเทศที่ยังเดินทางเข้าไม่ได้ก็คือประเทศออสเตรเลียนะคะ สำหรับน้องๆที่มีข้อสงสัยอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ host ในโครงการ เอ็น ไอ อี ของประเทศสหรัฐ America นะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้จาก ไอ จี ThaiAupair นะคะ ไอ จี ที วี รายการคุยทุกเรื่องเรื่อง Aupair ตอนที่หนึ่งค่ะ ได้รับทราบรับชมข้อมูลดีๆกันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะ พี่แอมและพี่รัฐนะคะ ลาไปก่อนค่ะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ